สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะวันนี้เจ๊หนึ่งหยุดนะคะวันนี้เจ๊หนึ่งมาตำส้มตำกินกันช่วงยามบ่ายกับฝนตกพรำๆนะคะนี่เลยเราใช้พริกแห้งกระเทียมนะคะเจ๊หนึ่งก็จะโขลกไปเลย นี้เราก็จะมาดูว่าเราใส่อะไรมีหอยแครงนะคะแล้วก็มีหมูกรอบด้วยนี่เจ๊หนึ่งทำเองแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้านะคะแล้วนี่เรามาเริ่มตำกันเลย เจ๊หนึ่งก็จะใส่ ปลาร้าเลยค่ะนี่ค่ะ ปึ๊บ อันนี้จะตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยฉ่ำๆเลยค่ะ นี่น้ำมะนาว เจ๊หนึ่งก็จะใส่มะนาวลูกสักนิดหนึ่งวันนี้ ใส่ไปเลยฉ่ำๆค่ะ ตำแบบบ้านๆเรากิน ใส่มะเขือราชินีนี่เราไม่ได้ใช้มะเขือ สีดานะคะ กลืนน้ำลายแล้วนะคะ FC วันนี้ไม่ได้มีคลิปยำนะคะวันนี้ปิดร้านนะคะใส่ตามใจเลยเพราะเราอยากกิน เราก็จะใส่เลยเพราะเจ๊หนึ่งชอบกินมะเขือราชินีมาก เราก็มาทำแกงฉ่ำๆกัน นี่ค่ะน้ำยำฉ่ำๆนะคะ นี้เราก็จะมาเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ ก็เพิ่มความเค็มนิดนึง นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใส่มะละกอลงไป นี่นะคะฉ่ำๆกันเลยนะคะตามด้วยหอยแครงเลย นี่เราต้องช้อนนิดนึงเพราะมันจะมีเลือดด้วย วันนี้ฝนตกนะคะวันนี้เจ๊หนึ่งเลือกวันถูกมากเลยวันนี้ฝนตกฉ่ำมากเลย นี่ค่ะหอยแครงกันนะคะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะ FC นี่ เปรี้ยวปากมากเลย นี่เราก็จะมาตักใส่จานกันนะคะ ปึ๊บนี่เลยค่ะฉ่ำๆกันเลยค่ะ กับหอยแครงนี่ ปึ๊บ ฉ่ำๆมีหมูกรอบแกล้มด้วยนะคะนี่ นี่เลยค่ะ เป็นไงคะสีสันน่ากินไหมคะฉ่ำๆแซ่บๆเลยค่ะ หนึ่งเมนู อันนี้เราก็จะเช็ด เดี๋ยวทำไข่เยี่ยวม้าโรยนิดนึงนะคะสีน้ำฉ่ำๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊หนึ่งก็จะเอาไข่เยี่ยวม้านะคะบอกไว้เรียบร้อยอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าเค็มนะคะก็ไม่รู้เป็นไงเจ๊หนึ่งก็อยากลองกินบ้าง ทำให้ลูกค้าทานไปหลายชุดแล้วนะคะเอามาใช้ที่ร้าน มันน่ากินดี น่ากินมากเลยสัก3ลูกเลยจ้ะจัดหนักไปเลยค่ะวันนี้วันหยุด จัดฉ่ำๆไปเลยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ส้มตำหอยแครงหมูกรอบของเรานะคะไข่เยี่ยวม้าเค็ม นี่เลยฉ่ำๆกันเลยค่ะเรามากินกันเลยนะคะ จ้าทีนี้เราก็มากินกันเลยค่ะเจ๊หนึ่งไม่ได้ตำส้มตำไว้อย่างเดียวนะคะเมื่อเช้าไปเจอกุ้งนี่ค่ะกุ้งทะเลตัวใหญ่ๆเลยค่ะเอามา อบเกลือนะคะแต่ไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าฝนมันตกทำหลายอย่างมากเลยวันนี้แต่เลยตำส้มตำให้ดูอย่างเดียวเราก็มากินกันเลยนะคะนี่มาชิม หอยแครงค่ะนี่ไข่เยี่ยวม้าฉ่ำๆเลยนะคะ นี่เลย นัวมากเลย ลองมากินสายบัวไม่ได้เอามาตำนะคะวันนี้เอามาแก้มผัก หอยแครงฉ่ำๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะหอยแครงมันสดมากเลย เราไปเลือกมานะคะ เบื่อยำเราก็เลยตำกินมั่งนี่ไข่เยี่ยวม้านะคะ อร่อยค่ะมันเป็นไข่เยี่ยวม้าเค็ม มีความรู้สึกว่า เนื้อมันจะไม่เหมือนแยะๆเหมือนไข่เยี่ยวม้าค่ะแต่ ตัวไข่แดงมันก็จะเหมือนไข่เค็มเลย มันแต่ไม่เค็มมากนะคะอร่อย นี่เลยค่ะ หมูกรอบ เข้ามากิน ขนมจีน นี่เราก็มากิน ลองชิมกุ้งนี่นะคะ ไม่ใช่ล็อบสเตอร์นะคะอันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่มากกุ้งทะเล เมื่อเช้าเจอมาสดๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เจ๊หนึ่งก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนี่เราก็มากินแก้มกับส้มตำ นี่เลยค่ะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆสูตรเยปริกค่ะสูตรเยปริก นี่ค่ะโอ้ยเนื้อเยิ้มๆนะคะ นี่เลยค่ะจิ้มฉ่ำๆ เนื้อกรอบมากสดมากเลยค่ะ FC ท่านใดนะคะ ที่จะสั่งหิ้วกับคุณนุชนะคะสั่งหิ้วยำ สั่งได้เลยนะคะอาทิตย์หน้าคุณนุชมาแล้วนะคะวันที่18มิถุนายนนะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ เรามีใบบัวบกนะคะแก้ม อร่อยมากเลย มันแซ่บ แซ่บไปถึงซวงเลยค่ะ หยุดก็เลยจัดเต็มเลยค่ะ หัวกุ้งอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย จิ้มน้ำ โดนกับน้ำปลาร้าก็อร่อยนะครับ แล้วกุ้งหวานมากเลยค่ะ หายากนะคะกุ้งแชบ๊วยกุ้งทะเล อันนี้หมูกรอบกับปลาร้า เข้ากันค่ะ มันก็หลายตัวปกติเจ๊หนึ่งจะยำนะคะวันนี้ไม่ยำเอามาแก้มอร่อยเหมือนกันค่ะ มันจะกรอบแล้วก็หวาน หอยแครงฉ่ำๆเลยค่ะ FC ยั่วๆเลยนะคะนี่ ราดน้ำนิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามและทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เจ๊หนึ่งก็จะพยายามทำคลิปดีๆให้ดูทุกวันทุกวันนะคะ ตำก็อร่อยยำก็อร่อยค่ะไหลบัว แต่นี่เราเอามากินแก้มก็อร่อยอีก วันนี้มะเขือราชินี อร่อยค่ะ นี่เราก็มีขนมจีนด้วยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย FC อยากทานไหมคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก หมูกรอบเจ๊หนึ่งก็ทำเองนะคะมีสูตรไม่เลยสูตรลับอะไรมากมายดูด้วยไป คือรักมักจำทำค่ะ มันก็กรอบนะแต่ว่าไม่เหมือนที่เขาทำตามร้านนะ
เจ๊หนึ่งเคยขายตามสั่ง
เมื่อก่อนเราก็เคยทำตามสั่งนะคะนี่ เราก็เลยทำได้ทุกอย่าง มันแซ่บมาก
บอกวันหยุดเป็นอะไรด้วย
ช่วงนี้เจ๊หนึ่งนะคะจะหยุดทุกวันอังคารนะคะ FC หรือท่านใดที่จะมากินยำเจ๊หนึ่งนะคะ ศุกร์เสาร์คนเดินถนนคนเดินก็เปิดแล้วเจ๊หนึ่งก็เลยต้องขอวันหยุด1วันไม่งั้นร่างจะแหลกค่ะ วันนี้หยุดเราก็มากินส้มตำกันนะครับ เห็นยำตัวเองแล้วก็ มันแซ่บแล้วค่ะแต่เบื่อเราก็อยากกินส้มตำบ้าง นัวๆกันเลย หมูกรอบนี่เข้ากับส้มตำปลาร้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งเมนูดีคะ โหวตกันมาเลยนะคะ FC
เราจะให้ ทำมือต่อไป
อร่อยมากเลยค่ะ
2 นาทีก็พอ
ฝากติดตามทุกคลิปด้วยนะคะอย่ากดข้ามโฆษณานะคะที่รัก ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์และทุกคำติชมนะคะอะไรที่เจ๊หนึ่งไม่ดีเจ๊หนึ่งก็จะปรับปรุงให้นะคะมีข้อผิดพลาดอะไรบอกกันมาได้ค่ะยินดีที่จะปรับปรุงและแก้ไขให้นะคะ บางทีแม่ค้าก็หลงหลงลืมลืมบ้าง เป็นตาแซ่บนะคะพะละ
บอกอีสานหน่อย พูดภาษาอีสานหน่อยเผื่อ FC อีสานเขาอยาก
แซ่บจนน้ำตาไหลเลยค่ะ นี่แตงฟ้า ขมอันนี้ อร่อยมากเลยค่ะหมูกรอบไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะคะ ลองทำกินดู นัวละ อร่อยมากเลยค่ะ FC ท่านใดที่จะมากินยำเจ๊หนึ่งนะคะเจ๊หนึ่งหยุดทุกวันอังคารนะคะขายตั้งแต่วันพุธถึงวันจันทร์ค่ะหยุดวันอังคาร1วันนะคะใน1อาทิตย์ แล้วก็สำหรับ FC ท่านใดเจ๊หนึ่งฝากไว้นะคะ เราจะทิ้งเบอร์โทร Facebook ของคุณนุชไว้สำหรับคนที่จะหิ้วยำของเจ๊หนึ่งนะคะฝากได้เลยนะคะ สั่งกันมาได้เลยแล้วก็สามารถโทรติดต่อคุณนุชได้เลยและสามารถโอนตังได้เลยนะคะเพราะคุณนุชจะมาอาทิตย์หน้าแล้วนะคะเอาเมนูอะไรสั่งอะไรถามคุณนุชได้เลยค่ะ ก็จะขอฝาก ติดตาม ทุกคลิปด้วยนะคะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ เม้นกันเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้เจ๊หนึ่งขอกินแซ่บต่อนะคะเพราะน้ำตาร่วงแล้วค่ะแซ่บมากเผ็ดมากนี่เป็นโดนส่วนตัวนะคะชอบกินรสชาติแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะอร่อย สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า